สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีจ้าแม่กองน้องแพรวพาเพลินเด้อพี่น้อง
อืมวันนี้กินข้าวแลงนะครับ
มื้อนี้ สิพามากินข้าวกับ
กินยัง ลาบ
ลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่บ่ได้เฮ็ดเองดอกแม่กองไปซื้อมาจากตลาด
กับหยัง แจ่วแมงดา
อันนี้ป่นปลา น้ำพริกแมงดาป่นปลาอันใดนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นนี่ล่ะ
คุณ
ผักผักหนอกใบบัวบกเฮาพี่น้องมื้อนี้มีตบท้าย
ความบวช
ตบท้ายด้วยขนมหวานพี่น้อง สักคูถั่วดำ แล้วก็ ลอดช่องแตงไทยจ้ะพี่น้อง
ว้าวมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง
ครับมากินข้าวนำกัน อันนี้ก็ นี่ก็เข้าตลาดครับตลาด
มาเด้อจ้ะ
ซ้ำนี่ครับ
ผู้ลางคนนอนหัวกระตื่น กระเซอะกระเซิงไปหาแนวกิน
ถ้าแม่นบ้านเฮากับปั้นเขาแล้วก็สิเหลือ ประมาณนี้ครับ ถ้ามันกินกับเฮากินก็จะอยู่ประมาณ สามคำ
คุยคุย ม่วนผักหนอกใส่โลดจ้ะ
นะครับพี่น้องมา จำเป๊ะเลยครับ
อัน
นี่ คน อืมอืม
เพิ่นว่า
ขอโทษครับ
กินพอมีแฮง
สุดยอดเลย
กินพอมีแฮงสู้ มื้อต่อไปพี่น้อง
มันนี่เป็นผักหนอกอย่างบ่ครับผักหนอกหน่อยบ้านเฮาบ่บ่เนี่ย หมวดหมวดพี่น้องหมวด หมวด หมวดแล้วก็จวดเลยครับ อืมอืม โอ้ยำก็จะบ่ขาดพี่น้องครับมันแก่หลาย เอาหนอกแก่
อันอ่อนเอา
ว่าผักหนอกก็กินฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหน้านี้
อันอ่อนก็อ่อนอันแก่ก็แก่
หน้าข้าวใหม่ปลามันครับ หน้านี้ ผักกระโดนก็กำลังจะออกครับ กำลังสิสอดยอด
นอนกำลังตื่น แม่กองมีหมู่กินข้าวมื้อ พ่อใหญ่เรากำลังสิไปเฮ็ดงาน กำลังสิเข้างานตอนแลงพี่น้อง โอ้ย ซุปหน่อไม้เด้เนาะ ตำบักหุ่งซุปหน่อไม้
มามาพี่น้องมา
สิละ ทำงานในเมืองกรุงเทพเฮาพี่น้อง เวียกหน้าเดียว ตื่นขึ้นก็กินข้าวไปเฮ็ดงาน เลิกมากะ หาข้าวกินนอน กินพอนอนหลับ
กินพ่อบ่ตายครับพ่อให้เจ้านายได้ใส่ เป็นไงครับพี่น้องทั้งบ้านเฮา
ตัวอ่อนพัก
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ก็จะแล้วเบิดแล้วไปครับ
เบิ่งไง สัวสิเจอ ผักนอก สัวสิมา
ฝนบ่ห้ำบ่ครับเกี่ยวข้าว
หมองห้ำกับห้ำ
เขาเจ้าคือว่า
หมองตกกับตกดีขนาด ฝนก็ได้
พายุเข้า
ผักนอกก็เป็นสวนแล้วรถ ผักมาเป็นสวนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อผู้ใดกำลังหาแนวกินแลงอยู่ มากินป่นปลา กับลาบไก่ครับลาบไก่
เอ็มให้มึงเอาไว้ให้กูอีกแล้ว กินลาบไก่ก็ได้วะ
เด้อพี่น้องเด้อคำสุดท้ายเด้อบาดนี้ คำสุดท้ายนี่ตึงเริงกัน ด้วยเข้าไปจ้ำครับ เป๊ะ คำมึงง่ายเลย
คุยนะ สีแซ่บคักพี่น้องเอ้ยเกลี้ยงถ้วยละ ตบท้ายพี่น้อง ตบท้ายด้วยขนมหวานพี่น้อง สาคูถั่วดำ สาคูถั่วดำข้าวโพดสันป่าว่าเอ้าดีไปใส่แล้วล่ะ อันนี้ลอดช่องลอดช่องแตงไทย
เอ้ย เดี๋ยวพักบาด ความอ้วนมาเยี่ยมมายามแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าเถอะ
มา
ตะคา มีช่อง YouTube มานี่ หน้าบานออกบานออก
น้ำหนักขึ้นพวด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 พี่น้อง ว่าเป็นลดลงดิ
บ่ใส่เบิดน้ำเชื่อมมันหวานโพด สาคู สาคูกับรสช่องแตงไทยจ้ะพี่น้อง
โอ้ยความจะน้อยได้กินบ่เนาะ มันก็ต้องสั่นแน่นอน
หิวข้าวแห้งเด้
ว้าย
มาเด้อจ้ามาเด้อสดคน้ละสดเด้อบาด
โอ ใส่บักพร้าวอ่อนอีกครับนี่ อืม
นี่บอก เอายายเราคือเห็ดหวานอีกว่ะ
ขอทาพี่น้องขอทามาครับมา ตบท้ายบัน
อันนั้นอยู่ใส่ล่ะ เนี่ยเกาะปอเปีย โอ้ยเกรงใจเขาสิยกถ้วยก็ได้
คักเลยพี่น้องตักจนล้น มาครับมามามา
ปานนั้นว่าแต่เราซื้อแนวอั่นหวานๆมาให้เสริมความอ้วน ซดเอาซดเอา เอาอีกอยู่บ่เอาปอเปี๊ยะอยู่บ่
อืม พอแล้ว
เฮีย เออ
สามโลพุ่นนะบาท น้ำหนักขึ้น
เรียบร้อยพี่น้องซดเอาซดเอาแล้ว อืมคักบัด
แล้ว
เบิดแล้วพี่น้อง
ได้ทีละบาท
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งกระดิ่งอยู่ข้างล่างนี่เด้อพี่น้อง
อืม ครับ
กระดิ่งหน้าบ้านเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝนสิตกแล้วฟ้ามืดตึ๊ดตื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะไปเข้างานบ่ทันครับ
ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บายครับ